สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ช่องเสี่ยอาร์ม JO1 Official นะครับผมตอนนี้นะครับ ผมอยู่ที่ทุ่งนาของแม่กับของพ่อนะครับผมที่เทพสถิตชัยภูมิเนาะพี่น้องเนาะนะครับ นี่เบิ้งนะครับผม พอดีวันนี้มาผ่อนคลายพักผ่อนนะครับแวะเลยแวะมานาสักนิดนึงนะครับ ตรงนู้นนะครับจะเป็นบ่อปลาเนาะพี่น้องเนาะวันนี้มาผู้เดียวนะครับนี่ครับสามล้อมานะครับ แต่ผมตกใจอย่างหนึ่งคือ ผมไม่คิดว่าแม่จะทำแบบนี้นะครับผม นี่พี่น้อง <laughs> เป็นสีดำนะครับ ผมกะว่านี่น่าจะเป็นข้าวเหนียวดำนะครับ หรือไม่ก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะพี่น้องเนาะนะครับผมนี่พี่น้องคนไหนรู้ก็เม้นมาได้นะครับผมเพราะว่าน่าจะเป็นปีแรกนะครับที่แม่ปลูกเนาะปกติแกจะปลูกข้าวหอมมะลิกับข้าวเหลืองอย่างนี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับนี่แต่ปีนี้เนี่ยครับนี่ สีดำเลยนะครับ ก็เลยว่าไม่แน่ใจ อาจจะเป็นไรซ์เบอร์รี่ไม่ก็น่าจะข้าวเหนียวดำนะครับ แต่ยังไม่ได้ถามนะ เพราะว่าพอผมมาถึงเนาะตอนแรกมันก็เป็นสีปกติเนาะพี่น้องเนาะแต่พอผมขับเข้ามาเอ้าทำไมมันดำตอนแรกผมนึกว่าแมงกินวะ <laughs> แต่มันอะไรมันเต็มทุ่งเลยพี่น้องเนี่ยข้าวเต็มทุ่งนะครับ ตอนนี้ล้มเมื่อคืนนี้ฝนก็ตกนะครับ นี่พี่น้องเต็มอยู่ดำเมื่อมเลย น่าจะไร่สองไร่นู่นแหละครับปลูกนะครับ เราก็ตกใจว่านึกว่าเป็นอะไรที่ไหนได้ น่าจะข้าวเหนียวดำนะครับ เดี๋ยวจะได้ขับไปตรงบ่อปลาเนาะพี่น้องเนาะนะครับแต่ผมก็ไม่คิดได้ว่า เราสิปลูกข้าวเหนียวดำอีหลีนะครับก่อนกลับนะครับ ก่อนกลับโคราชนะครับ ก็เลยขับซาเล้งคนเดียวมาคนเดียวนะครับ ลูกก็อยู่ที่บ้านนะครับ แล้วก็แม่นะครับ แล้วก็เลยแวะมาเอาบรรยากาศเอาโอโซนเนาะพี่น้องเนาะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาคุยกันพูดคุยกันนะครับนี่ตกใจว่าเป็นสีดำเพราะว่าเอาจริงผมก็ไม่เคยเห็น <laughs> ไม่เคยเห็นเพราะว่าปกติแม่จะปลูกแต่ข้าวหอมมะลิข้าวเหลืองอย่างนี้เนาะพี่น้องมันก็เป็นปกตินะครับ แต่นี่เป็นรวงดำเลย เต็มอยู่นะครับ แต่ไม่หมดนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขยับไปตรงนู้นก่อนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่บ่อปลาเรียบร้อยนะครับ โอ้ยพี่น้องไม่ได้มานานจัดเลย นานมากนะครับ นี่ คิดถึงบรรยากาศนะพี่น้องเนาะ ครับ ผมก็ ลูกชาวไร่ ลูกชาวนานะครับ ลูกชาวไร่ลูกชาวนานะครับ ต้องบอกก่อนนะครับที่นี่ครับจะ ส่วนใหญ่เลยจะกินข้าวเจ้านะครับ พี่น้องไม่ค่อยพูดอีสานด้วยนะครับ ไม่ค่อยเว้าลาวนะพี่น้องนะครับ ที่นี่จะพูดเป็นภาษาโคราชถ้าส่วนใหญ่เนาะ นะครับ นี่อันนี้ข้างหลังก็จะเป็น ที่นาแม่ นะครับที่นาพ่อเนาะ นะครับจะพาไปชมว่าในนี้มีอะไรบ้างเนาะ <laughs> นี่จะเป็นไผ่นี้ไผ่หวานพี่น้อง อันนี้กินสดได้เลย หวานมากนะครับ เสี่ยเอ็มมาบอกโหชอบแห้ง เพราะว่าไม่เคยกินไผ่สดแล้วมันหวานเหมือนแบบมันแก้วไหมครับ นี่บรรยากาศ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูบ่อปลาบ่อปลานี่ยังไม่ได้เอาปลามาปล่อยเลย <laughs> พี่น้อง อุ้ย มะม่วงหาวดกดกพี่น้องดู กินขาต้นนะ สดอีหลี สดนะกินขาต้นเนาะว้าย เอาว่า เรารู้ว่าก็จะเป็นกระเจียว กระเจียวเริ่มหมดแล้ว นะครับพี่น้อง พอหมดปุ๊บมันก็จะคลายต้นคลายอะไรออกแล้วก็ค่อยออกมาปีหน้า เนาะ โอ้ นี่ครับความสุขเล็กๆนะครับที่บ้าน มีความสุขด้วยพี่น้องนะครับ ปกติเราทำงานเหนื่อยๆมา ไปสถานที่ต่างๆเนาะ มันก็แอบคิดถึงแอบคิดฮอด นะครับ ที่บ้านเนาะนะครับ ที่ไหนมันก็บ่คือบ้านเฮาดอกพี่น้อง นะครับ ผมอยู่ในเมืองโคราชมาก็ เข้าปีที่2แล้วนะครับ เข้าปีที่2แล้ว ถามว่าก็ ทำงานน่ะเนาะ ทำงานพี่น้อง เฮ็ดงาน ทำงานทุกวันนะครับ ทำงานทุกวันเลย นะครับ ก็สู้ชีวิตคักนะครับ ตอนนี้ก็แฟนก็ท้องแก่แล้วล่ะพี่น้อง ก็ เดือนหน้าน่าจะได้คลอดแล้วนะครับ มีลูกชาย ลูกชายก็จะเข้า2ขวบแล้วนะครับ1ปี8เดือนแล้ว นะพี่น้องนะครับ แล้วก็แม่ก็แก่ลงทุกวันนะครับ ทีเนาะเรา ไม่ค่อยได้มาหานะครับ แต่เราก็ไม่ให้เรา ขาดหรือว่าบกพร่องอิหยัง นะครับ ผมดูแลทั้ง ทีมงาน ดูแลทั้งครอบครัวตัวเอง นะครับ เป็นอย่างดีนะพี่น้องนะครับ ต้องบอกว่าเป็น หัวเรือหลักของทุกๆอย่างนะครับ อายุ 25 ปี นะครับ แต่ก็ไม่เคยได้น้อยใจเรื่องหยังนะพี่น้องเนาะเพราะว่า ครอบครัวก็ เหลือแค่เราแล้วนะครับ เหลือแค่ผมแล้วนะครับ แต่ทุกอย่างทุกสิ่งคือผมตั้งใจทำทุกอย่างนะพี่น้องเนาะนะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่ พ่อแม่แม่ FC นะครับ ที่ให้การสนับสนุนผมเป็นอย่างดี เนาะ ผมนี่เฮ็ดอิหยังนี่ครับมีวงเจ้าของมีอิหยังเจ้าของมีธุรกิจของเจ้าของเนาะเป็นวงนี่แหละ มีรถแห่นะเป็นของเจ้าของนะครับ ก็ตรงนี้ก็ต้องดำเนินต่อไปนะครับ ส่วนไปกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะพี่น้องเนาะก็ได้ไปเอาประสบการณ์ในหลาย ๆ อย่างนะครับ และไม่ได้ว่ามาแสวงหาผลกำไรหรือว่าต้องนู่นต้องนี่เดะบ่แม่นนะครับ เรา รู้สึกรักหมอลำ เรารู้สึกว่า เออมันสนุกมันม่วน อยู่แล้วเราสบายใจ นะครับ เพราะว่าเราอยู่กับวงไม่ใช่ว่าเราไม่สบายใจ เราก็อยู่กับวงไทยรถแห่เราก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเพราะเป็น หัวหน้าเนาะนะครับ ส่วนไปสาวน้อยเพชรบ้านแพงเราก็จะเป็นคนอีกแบบหนึ่งไม่ใช่อะไร คือมันเป็นปกตินะพี่น้องนะครับ เพราะว่าในลางานกับเลิกงานมันต่างกันเด้นะครับ มันต่างกันตรงนี้ นะครับ ก็ต้องขอบคุณบอสโจ ขอบคุณเสี่ยนนท์และขอบคุณพี่ๆทุก ๆ คนนะครับ ที่ให้โอกาสน้องชายคนนี้นะครับ ให้โอกาสลูกคนนี้นะครับ ผมดีใจนะครับที่ หลาย ๆ ท่านให้การสนับสนุนอย่างดี นะครับ มี หม่ามี้ นะครับ คอยเม้นให้กำลังใจตลอด นะครับ ขอบคุณมาก ๆ ขอบคุณจริง ๆ นะครับ สำหรับผมแล้วนะครับนี่ ความสุข คือการได้ ทำความดี นะครับ พี่น้อง เฮ็ดดีทำดี คิดดีมีแต่สิ่งดีๆนะครับ ผมคิดว่า แค่นี้มันก็ความสุขของชีวิตแล้วเด้ นะครับสำหรับผมนะครับ <laughs> ทีมันก็รู้สึกผ่อนคลายเนาะมานี่นะครับ อีกสักหน่อยก็จะได้เดินทาง ไปโคราชแล้วพรุ่งนี้ก็น่าจะไปสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะ อยากไปเบิ้งอีหลีนะครับ ตอนแรกกะว่าจะไปบ้านอีหลาเลยแต่ว่า คิดไปคิดมาอยากไป ดูสาวน้อยลำเพลินโชว์อยากไปดูโชว์มากๆเลย นะครับ อยากไปดูมาก เลยว่าโอ้เอาไงดีเนาะ ว่าได้ขับรถคนเดียวด้วยไง ถ้ามีคนขับรถช่วยมันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ แต่ที่ผ่านมาก็เดินทางโอ้โหยาวเลย เดินทางตั้งแต่ ขอนแก่นไปปราจีนบุรีปราจีนบุรีไปกำแพงเพชร โอ้โหแล้วก็ขับเองอีกเยอะนะกำแพงเพชรมาโคราช มาโคราชเสร็จปุ๊บโคราชไปชุมแพขอนแก่นอีกแล้วไปสารคามอีกโอ้โหอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เนาะจะได้รีบกลับเพราะว่าต้องเอารถไป เข้าศูนย์เข้าซ่อมเนาะพี่น้องเนาะจะได้เดินทางนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ขึ้นไปหมอชิด2แล้วก็น่าจะลงไปศรีสะเกษเนาะ นะครับอันนี้ก็ ไม่แน่ใจแต่จะไปให้ได้นะครับหมอชิด2นี่คืออยากไปแห้งมันเป็นอย่างคือ เราอยากไปชมสาวน้อยลำเพลินโชว์อยากไปถ่ายรูปให้เพื่อนเพราะว่าเราว่ามี ทีมงานยังไม่พอนะครับ เราก็อยากไปช่วยตรงนั้นเพราะว่าสาวน้อยหนึ่งมีพี่เบนซ์แอดมินแกถ่ายอยู่แล้วไง นะครับ โอเคนี่ก็ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะนะครับก็มา บ่นให้ฟัง <laughs> นะครับและอันนี้คือความสุข จริงๆนะครับได้พักผ่อนได้อะไรแล้วก็เดี๋ยวได้ทำงานต่ออันนั้นก็คือความสุขนะครับหมอลำนี่คือความสุขของผมเหมือนกันนะครับผมก็อาจจะยังเว้าเล่าบ่ได้ปานใดเนาะพี่น้องเนาะนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับโอ้ยมาแล้วมาแล้วลูก แม่เมีย <laughs> ครับคลิปนี้สวัสดีครับ